สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันนะคะ แล้วก็วิเคราะห์ผลงานชัชชาติในเชิงจิตวิทยากับคนกรุงเทพนะคะ หลังจากสามเดือนผ่านไปนะคะ ก็ไวเหมือนโกหกนะ <laughs> อย่างที่อย่างที่หนังเขาว่านะคะว่า ยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะคะ ตอนนี้มันก็สามเดือนเข้าไปแล้วนะคะ ปรากฏว่า ผู้ว่าชัชชาติเอาอยู่นะคะ ที่ว่าเอาอยู่ไม่ได้ว่าเอาปัญหาซึ่งเคยเป็นปัญหาของกรุงเทพนะคะมาเกือบร้อยปีไม่ใช่นะคะ ปัญหานั้นยังคงอยู่นะแล้วยังจะเพิ่มมากขึ้นนะคะเพิ่มมากขึ้นสร้างปัญหามากขึ้นนะคะแล้วสร้างความเดือดร้อนมากขึ้น แต่ผู้ว่าชัชชาติเอาคนกรุงเทพอยู่นะคะคือคนกรุงเทพเนี่ยจากที่เคยบ่นเคยว่าเคยกระปอดกระแปดนะเคยไม่พอใจนะผู้ว่าอัศวินมาก็ไม่พอใจผู้ว่าคนอื่นๆมาก็ไม่พอใจนะคะ อ่า <laughs> แต่นี้ก็ พอผู้ว่าชัชชาติมานะคะปัญหาซึ่งเคยหมักหมมที่สั่งสมสร้างความลำบาก สร้างความรำคาญนะคะกลับกลายเป็นปัญหาที่ทนได้นะคะเป็นปัญหาที่ทนได้ยอมรับได้ว่าเออนะขนาดเก่งที่สุดในปฐพียังแก้ไม่ได้แล้วเราจะหาผู้ว่าจากสวรรค์วิมานตรงไหนอีกนะคะคือถ้าจะให้พูดในแง่ ที่ว่ามันหมดแล้วอ่ะเหมือนทางตันน่ะนะคะว่าเราได้คนที่เก่งที่สุดน่ะนะคะแล้วศึกษางาน ปัญหาของคนกรุงเทพมาถึงสองปีเต็มนะคะที่ไปซอยโน่นซอกนี้นะไปพบคนโน้นคนนี้นะบอกผมพร้อมแล้วพร้อมที่จะทำงานให้คนกรุงเทพ นะทำงานทำงานทำงานนะคะ แกก็ทำจริงๆนะคะแกวิ่งแต่ตีห้านะคะแกไลฟ์สดแกไปพบปะ ถามไถ่ปัญหาของแม่ค้าร้านตลาดนะคะ แก แกเข้าถึงหมดอะ แต่แกก็ทำไม่ได้นะคะแสดงว่ามันปัญหามันใหญ่ปัญหามันเกินกว่าที่จะแก้ไขนะคะเกินกว่าที่มนุษย์จะแก้ไขนะคะแล้วคนที่เลือกผู้ว่าชัชชาติล้านสามแสนน่ะนะ เขาก็แฮปปี้เขาพอใจนะคะเขาพอใจเขาล้านลานะคะเขาพร้อมที่จะลอยคอพร้อมที่จะวิท วิทน้ำไปกับท่านผู้ว่านะคะ ทักทายกันเอ่อทักทายกันด้วยด้วยอะไรอ่ะ ด้วยความผูกพันความชอบพอรักใคร่อะนะคะ เอ่อถามว่ากลับบ้านยังน้ำท่วมรีบๆกลับกลับแล้วถ้าเจอน้ำเข้าบ้านวิทนะคะคือ มันเป็นเรื่องเล็กๆแล้วตอนนี้เรื่องกระจิ๋วหลิวแล้วอะนะคะฉะนั้นเราก็น่าจะดีใจกับผู้ว่าชัชชาตินะคะว่า สยบคนกรุงเทพนะคะเออคนกรุงเทพสยบผู้ว่านะคะฉะนั้นผู้ว่าแบบนี้แหละที่เราต้องการนะคะที่คนกรุงเทพต้องการนะคะแล้วเขาก็เลือกไปถึงล้านสามแสนนะคะคุณเราก็ไม่ต้องไปกังวลแล้วนะคะส่วนงบประมาณส่วนกลางคุณก็ไม่ต้องมีปัญหาแล้วนะคะอย่างเช่นว่าส่วนกลางรัฐบาลส่วนกลางนะจะต้องมา จัดสรรงบประมาณพิเศษปีละ สองหมื่น ล้านมาช่วยกรุงเทพนะคะอย่างเช่นว่า สถานีบางซื่อเนี่ยก็เกิดขึ้นในยุคคสช.นะคะก็ คิดว่า กรุงเทพเนี่ยเมืองหลวงเมืองใหญ่เมืองที่ทันสมัยเป็นหน้าเป็นตาของประเทศใครมาก็ต้องมากรุงเทพแล้วกรุงเทพก็ติดอันดับการท่องเที่ยวอันดับหนึ่งนะคะแล้วยังไง ถ้าหากมันจะกลายเป็นแบบรถ โกโลโกโสรถสองแถว วืดวืดวัดวัดนะคะคือมันดูไม่เป็นระเบียบก็จัดระเบียบจัดการขนส่งจัดรางรถไฟนะอันนั้นพร้อมแล้วสวยงามแล้วนะคนกรุงเทพได้ของแถมจากรัฐบาลกลางนะคะ ลุงตู่เนี่ยสร้างให้รถไฟเครือข่ายระบบทันสมัยที่สุดในโลกแล้วนะคะเราถือว่าเป็นหน้าเป็นตาได้แล้วนะคะจะปัญหาน้ำท่วมจิ๊บจ้อยปัญหา เป็นปัญหาของฤดูกาลนะคะพอน้ำหลากฤดูกาลมา คุณก็มันเป็นช่วงแค่จังหวะนั้นเองถ้าหากว่าคนกรุงเทพอยู่ได้รับได้กับปัญหานี้นะคะไม่อะไรไม่รำคาญกับปัญหานี้หรือรำคาญก็ทนเอาอยู่ได้ ฉะนั้น มันก็ไม่มีปัญหาเลย กรุงเทพก็จะกลายเป็นกรุงเทพศรีวิไลนะคะกรุงเทพสวยงามนะกรุงเทพที่ล้านลานะคะที่ชาวบ้านทุกคนก็หันหน้านะคะร่วมมือร่วมใจ เอากระป๋องกระป๋องนะมาช่วยกันวิทน้ำนะช่วยท่านชัชชาติวิทน้ำก็ปักหยัดงบประมาณลงไปอีกนะคะอันนี้ไม่ได้ประชดประชันนะคะถ้าทุกคนทำได้นะคะ ถือว่าคุณก็ได้ช่วย ได้ช่วยอ่ะนะคะได้ได้ช่วยงาน ของกรุงเทพ ได้ เป็นจิตอาสานะคะซึ่งสามารถที่จะ ช่วยกันนะคะ น้ำมาเหรอวิทวิทนะคะ อะไรอ่ะขยะลอยมาเอาตักตักนะคะดิฉันเห็น คนไปช่วยตักอันนี้ก็ต้องน่าชื่นชมเขานะคะเขาอยากให้ผู้ว่าน่ะประสบความสำเร็จนะคะเขาจึงช่วยลุกขึ้นมาช่วยนะคะถ้าเป็นผู้ว่าอัศวินเหรอเขาจะลุกขึ้นมาช่วยมาเขาจะต้องบ่นเขาจะต้องด่าเขาจะต้องว่านะผู้ว่าอะไร ว่าทำงานไม่ได้เรื่องนะออกไปออกไปนะคะแต่ผู้ว่าชัชชาตินี่เขาบอกว่าโอ้ยแค่สามเดือนให้เวลา งบประมาณก็มีน้อยนะคะแล้วคือยังไงดีอ่ะทุกอย่างมันลงตัวหมดแล้วผู้ว่าก็ถูกใจนะคะปัญหาซึ่งเคยเป็นปัญหาไม่เป็นปัญหาอีกแล้วนะคะฉะนั้นงบประมาณก็ไม่ต้องไปเพิ่มนะคะไม่ต้องไปเพิ่มประหยัดงบประมาณนะคะแล้วรัฐบาลกลางควรที่จะ ไปดูแลจังหวัดอื่นนะคะจังหวัดหัวเมืองอื่นๆอย่างเช่นนครราชสีมาขอนแก่นอุบลราชธานี หัวเมืองต่างๆนะคะ ทางภาคใต้สุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชซึ่งท่วมบ่อยที่สุดเลยนะคะ ลงไปเลยนะคะอย่ามาเสียเวลากับกรุงเทพกรุงเทพเขาลงตัวแล้วตอนนี้ลงตัวหมดเลยนะคะน้ำที่เคยเป็นปัญหาไม่เป็นปัญหาแล้วนะคะทุกคนช่วยกันแล้วทุกคนพอใจแล้วนะคะแล้วเขาก็เข้าใจธรรมชาติแล้วว่ามันมาแบบนี้แหละนะคะแล้ว ทำไงได้เก่งที่สุดแล้วในปฐพีนะคะ <laughs> เก่งกว่านี้ไม่มีแล้วเราจะไปหาที่ไหนนะหาดาวพระอังคารเหรอจะมีเหรออะไรอย่างเงี้ยนะคะฉะนั้นก็ขอให้ คนกรุงเทพนะคะ เป็นอย่างนี้นะช่วยกันคนละไม้คนละมือเป็นอย่างนี้นะคะแล้วคิดว่ากระป๋องก็จำเป็นนะคะกระป๋องกระแป๋งทั้งหลายจำเป็นขันนงขันน้ำจำเป็นนะคะถ้าหากว่ามันเข้าไปก็ต้องนั่นบางคนบางบ้านจะต้องมีเครื่องสูบนะคะเครื่องสูบ เครื่องสูบ ก็อาจจะเป็นแบบไม่ต้องใหญ่อะนะคะก็สามารถ มีติดไว้ติดบ้านนะนะคะแล้วก็ เรือเหรอ เรือนี่ถ้าหากว่ามัน เอ่อถ้าหากมันมันมากอะนะมันนานมันอย่างปีห้าสี่อะเรือเนี่ยจำเป็นนะคะแต่ถ้าหากว่ามันมันไม่ไม่มีเรือนั้นก็ไม่ <laughs> ถ้าหากว่ามันไม่ขังนานอย่างนั้นมันไม่จำเป็นก็ไม่ต้องนะคะเอ่อเรือก็ไม่ต้องแล้วนะคะแต่ถ้าหากว่ามันขังนานมันอะไรมันเออนานมันไม่ไปไหนนะคะ ก็ก็ไม่มีปัญหาแล้วนะคะแล้ว สองร้อยสิบสี่ข้อของผู้ว่าก็ไม่ต้องกังวลแล้วนะคะเพราะว่าตอนนี้สายไฟลงดินก็ หยุด หยุด ชั่วหยุดจะหยุดชั่วคราวหรือถาวรไม่ทราบนะคะแต่บอกว่าหยุดแล้วไม่ทำแล้วนะคะฉะนั้นเราก็จะต้องอยู่อย่างนี้แล้วจัดระเบียบทางเท้าอะไรก็บอกก็ไม่จัดแล้วค่ะปล่อยเสรีนะคะปล่อยเสรีเอาตามความชอบนะคะฉะนั้น ในเมื่อ กรุงเทพไม่มีปัญหาตรงนี้นะคะมันก็ไม่เป็นปัญหาแล้วนะคะถ้าหากน้ำไม่ใช่ปัญหาของกรุงเทพ ก็ไม่ใช่ปัญหาแล้วนะคะฉะนั้นก็ขอให้ทุกคน ช่วยกันนะคะช่วยกันคนละไม้ทำมือขยะอะไรต่างๆนี่ก็แยกให้ได้ก็แยกนะคะที่มันเป็นปัญหาอุดตันนะคะมันถึงเวลาแล้วนะคะที่เราจะช่วยกันคนละไม้ละมือน่ะนะคะแล้วก็เป็นจิตอาสาไปไปเลยนะคะว่า บ้านเราท่วมนะเราก็จัดการกับบ้านเรานะคะ ฉะนั้นแล้วก็อีกอย่างหนึ่ง สำหรับคนที่ไม่ได้เลือกท่านชัชชาติอาจจะมีความขุ่นข้องหมองใจนะคะมันก็เป็นเรื่องอนาคตที่คุณก็ต้อง ต้องเลือกคนของคุณนะคะแต่นี้ คนที่เขาชอบคุณชัชชาตินะคะเขาเลือกเขาชนะฉะนั้นเราประชาประเทศประชาธิปไตยเราก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะไป ไปต่อว่าอะไรอีกนะคะเราต้องอยู่กับเขาไปนะคะหรือถ้าหากว่าคนที่พอใจล้านสามแสนเนี่ยพอใจผลงานคุณชัชชาตินั้นล้านลากันมีหนังกลางแปลงมีดนตรีเต้นรำระบำรำฟ้อนนะเวลาน้ำไม่ท่วมเราก็สนุกสนานกันเต็มที่นะคะก็ไม่เป็นปัญหาอะไรนะคะมันเป็นปัญหาเป็นปัญหา ในตามฤดูกาลเท่านั้นเองนะคะอย่างอื่นก็ไม่มีแล้วนะคะ บ้านริมคลองก็ได้บ้านใหม่หรูหราชีวิตดีแล้วนะคลองแสนแสบก็น้ำสะอาดแล้วคลองโอ่งอ่างก็เป็นแลนด์มาร์กอีกแห่งหนึ่งของกรุงเทพนะคะระบบรางก็ หรูหราเลิศแล้วนะคะก็ไม่มีปัญหาแล้วนะคะศูนย์กลางบางซื่อใหญ่ที่สุดในอาเซียอาคเนย์ก็ ดีแล้วค่ะไม่มีปัญหาแล้วนะคะว่าที่จริงนะคะ ดังนั้น ถ้าหากว่า เราอยู่กับมันได้ปัญหามันจิ๊บจ๋อยอันนี้พูดในแง่จิตวิทยานะคะปัญหาจิ๊บจ๋อยนะคะ ก็ขอให้คนกรุงเทพนะคะให้อดทนเหมือนอย่างนี้แหละแล้วดีแล้วนะคะดีแล้วถ้าหากมันไม่ใช่หน้ามรสุมหน้าอะไรมันก็คงจะดีกว่านี้นะคะก็ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะแล้วคุยกันใหม่นะคะผลงานคุณชัชชาติก็เป็นที่ประจักษ์แล้วนะคะว่าเราได้แค่ไหนก็เท่านั้นนะคะนั้นเราจะไปหวังอะไรมากกว่านี้เลยนะคะเพราะว่าเก่งที่สุดในปฐพีแล้วได้เท่านี้ก็ถือว่าได้เท่านี้นะคะคุณจะไปหาที่อื่นไม่มีอีกแล้วนะคะคุยกันเท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะ